ตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับในฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับอย่าง FA ครับอังกฤษเกิดขึ้นในรอบ 4 นะครับก็คือพรีมัสครับทีมบ๊วยของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับวันนี้พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับ1-0จากการยิงจุดโทษนะฮะก็ลิเวอร์พูลนะครับอาร์เนอร์ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับบอกว่าก็ต้องมีการ rotation แล้วก็เหมือนว่านักเตะเนี่ยมันไม่พอใช้งานกับทุกถ้วยนะฮะถ้วยนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็โจมตีอาร์เนอร์นะครับว่าจากตัวเหมือนไม่อยากจะเล่นถ้วย FA ครับต่อนะครับ ไม่เหมือนกับถ้วยคาราบาวนะที่จัดชุดใหญ่ลงเล่นนะครับวันนี้จริงๆเนี่ย แผนมันเปลี่ยนครับเพราะว่าโจโกเมสดันเจ็บทำให้กองหลังไม่มีต้องถอยวาตารุเอนโดลงมาเล่นซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่เอนโดเล่นได้ดีแต่ก็ต้องเล่นนะครับแต่ที่ลงมาใหม่ก็ไม่สามารถจะทดแทนได้ตรงกลางขาดหายไปหมดเลยครับไอเดียในการสร้างสรรค์เกมหลายคนบอกว่าน่าจะเอาเคอร์ติสโจนลงสนามมานะแต่โจนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยโจนไม่พร้อมนะครับก็เลยมีแค่ชื่อติดมาเดวินนูนเยสลงมาก็ดูจะวูบวาบแต่บอลก็ไม่ค่อยถึงวันนี้ลูดิอาสเล่นไม่ออกโจต้าเล่นไม่ออกฮาวิเอเลียสไปทำพลาดเสียแฮนด์บอลจุดโทษนะครับก็เลยเป็นประเด็นนะฮะวันนี้ก็คือลิเวอร์พูลนะเล่นไม่ออกจริงครับเล่นไม่ได้นะครับยิงประตูได้น้อยกว่าทางฝั่งของพรีมัสด้วยนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลนะฮะครองบอลได้เยอะก็จริงแต่บอลไม่สามารถจะไปทำอันตรายพรีมัสเจ้าบ้านได้วันนี้ต้องยอมรับครับว่าพรีมัสเล่นได้ดีมากๆนะครับเข้าใจแผนอะไรต่างๆนะครับแล้วพวกเขาก็ประสบความสำเร็จครับตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในฟุตบอลถ้วย FA ครับยังมีอยู่นะครับแล้วปีนี้เป็นลิเวอร์พูลนะครับ นะโดนตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับ